ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาถอน Lion Earn นะครับ Lion Earn นะครับ ตอนนี้แต้มที่ ห้าพัน Diamond นะครับ ที่ ห้าพัน Diamond นะครับ วันนี้จะถอนในส่วนของ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยู เอส ดอลลาร์ PayPal นะครับ กับ PayPal ไปถอนกันเลยครับ
โอเค วันนี้จะได้เล่นกับ Free Fire กับพ่อแล้วก็
ครับ ตอนนี้ Lion Earn ของผมนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูจากตรงนี้นะฮะ ดูจากที่ผมวงๆไปนะครับ กด request payout นะครับ เห็นไหมฮะ จะบอกว่าโดนระงับนะฮะ กดดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูในส่วนของ จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับ อันนี้มา update ให้ทราบนะการเหมือน ไม่จ่ายนะฮะ จะไม่จ่ายแล้วนะครับสำหรับของผม โอเคนะครับ มาแชร์กันนะครับสำหรับ Lion Earn ใครที่ยังถอนได้ก็ถอนเล่นกันต่อไปนะครับ นี่นะครับ ค่ายเดียวกันนะครับสำหรับ Lion Food Cat แล้วก็ Fast Cash นะครับ น่าจะ อาการเดียวกันนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ แจ้งไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังเล่นแล้วก็ยังถอนได้ก็ เล่นกันต่อไปนะครับสำหรับของตัวผมเองนะครับ คงต้องหยุดเล่นนะฮะเพราะว่า โหลดมา สาม แอปนะครับ ตอนนี้ถอนไป สอง แอปถอนไม่ได้แล้วนะครับ ก็คงต้องหยุดเล่นกันไปนะครับ ใครที่ยังจ่ายอยู่ก็เล่นต่อไปนะครับ ถือเป็นการ update ด้วยนะครับสำหรับแอป เล่นเกมนะครับของ Android นะครับ เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มา update ข้อมูลให้ทราบกันนะครับกับ JibJib channel นะครับ วันนี้ สวัสดีนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ